Mate Pro Series มันจะทำให้คุณเล่นเกมเก่งขึ้นเพราะอะไร และทำไมนักแข่ง Valorant ทีมดังถึงเลือกใช้รุ่นนี้ไปแข่งในแมตช์ระดับโลก ก่อนจะไปหาคำตอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub เพื่อติดตามช่อง Keypro ทุกช่องทางด้วยนะคะ เมื่อพูดถึงแบรนด์ Melgeek เป็นแบรนด์ที่มีฐานและเป็นที่นิยมอย่างมากในจีนตอนนี้ โดยมุ่งเน้นผลิตคีย์บอร์ดที่มีกิมมิคดีไซน์เฉพาะตัวและการใช้งานที่ง่าย โดยในปีนี้ Melgeek ได้มีการผลิตคีย์บอร์ด gaming HE ขึ้นมาทั้งหมด 2 รุ่น คือ Cyber 01 และ Mate 68 โดย Mate ตอนนี้จะมีทั้งหมด 2 รุ่น คือรุ่นธรรมดาที่หมดไปและรุ่น Pro ที่วางขายอยู่ในตอนนี้ และรู้ไหมว่าจุดที่ทำให้ Mate 68 เริ่ม mass ขึ้นในวงการ เพราะว่ามีนักแข่ง Valorant ทีม FPX นำ Mate 68 ไปใช้ในการแข่งขันระดับโลก ยิ่งปลุกกระแสให้คนเล่นเกมและคีย์บอร์ดตัวนี้มาใช้เพื่อหวังให้การเล่นเกมดีขึ้น เพราะฟีเจอร์พิเศษเฉพาะของ Magnetic Switch อย่าง Rapid Trigger และ Snap Tap โดยในตอนนี้ Mate จะมีผลิตและขายเพียงรุ่น Pro เท่านั้น โดยมีการอัปเกรดดีไซน์และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเพื่อตอบโจทย์คนเล่นเกมมากขึ้น และรุ่น Pro ถูกเปลี่ยนหรืออัปเกรดอะไรไปจากรุ่นเดิมบ้างมาดูกันค่ะ สิ่งแรกเลยคือเพิ่มความไวในการตอบสนองเมื่อกดคีย์บอร์ดถึง 8 เท่า ด้วย polling rate ที่สูงถึง 8,000 เฮิรตซ์มากกว่าคีย์บอร์ดธรรมดาทั่วไปที่มีแค่ 1,000 เฮิรตซ์ซึ่งทำให้ขณะที่เรากำลังเล่นเกมมีการตอบสนองไว ลื่นไหล และหน่วงน้อยลงขณะเล่นเกม และรุ่น Pro มีการใช้ชิปที่ดีกว่าแรงกว่าใน PCB ทำให้ค่า latency หรือค่าความหน่วงมันต่ำมาก ๆ เพียง 0.125 millisec ที่ไวกว่าเสี้ยววิ เพื่อเพิ่มความเร็วไม่ดีเลย์ทำให้ไม่มีสะดุด และก็มาถึงจุดสำคัญที่คีย์บอร์ดทั่วไปไม่สามารถทำได้ก็คือสวิตช์ magnetic ในบอร์ด Mate Pro Series ที่ช่วยทำให้การเล่นเกมของคุณยกระดับเหนือคู่แข่งอีกขั้น และถ้าถามว่ามันดีกว่ายังไง เพราะว่ามันก็คือสวิตช์เหมือนกัน ถ้าเทียบให้เห็นภายนอกถึงความแตกต่างระหว่างสวิตช์ magnetic และสวิตช์ mechanical คือสวิตช์ magnetic จะไม่มีขาทองแดงเหมือนสวิตช์ mechanical แต่จะทำงานและส่งสัญญาณผ่าน Hall Effect Sensor และยังมีฟีเจอร์พิเศษเฉพาะที่ช่วยให้การเล่นเกมโปรมากขึ้น ทั้งการปรับค่า actuation ที่ user สามารถกำหนดระยะการทำงานของสวิตช์ได้เอง และรวมถึง Rapid Trigger หรือที่ทุกคนเรียกว่า RT คือฟีเจอร์ที่ช่วยให้ Movement ดีขึ้นและไวขึ้น เพราะไม่ต้องปล่อยนิ้วสุดแรงก็สามารถกดต่อให้ทำงานได้เร็วขึ้น โดย User สามารถตั้งค่าได้ตั้งแต่ 0.1 mm แค่ยกนิ้วและกดลงไปก็สามารถทำงานต่อได้ทันที โดยความพิเศษในรุ่น Pro ทาง Melgeek ได้ใส่เป็นสวิตช์ TDC KOM หรือว่า King of Magnetic โดยจะโดดเด่นกว่า Magnetic Switch ทั่วไป เพราะสามารถปรับตั้งค่า Rapid Trigger ได้ละเอียดถึง 0.01 และเนื่องจากมีขาพลาสติกที่แข็งทำให้มีความ wobble สั่นน้อยที่สุดทำให้สวิตช์ตัวนี้มีความเสถียรที่สุดหากคุณได้ใช้ในการเล่นเกม ถือว่า Melgeek Mate Pro Series อยู่ใน rank ที่น่าลงทุนสำหรับการซื้อคีย์บอร์ดไว้เล่นเกมกับราคาไม่ถึง 5,000 บาท แค่ราคาสวิตช์ที่เขาใส่ให้ไปก็เกินครึ่งราคาที่เขาขายออกมาแล้ว และนอกจากฟังก์ชัน Rapid Trigger แล้วยังมีฟีเจอร์ SOCD หรือ Snap Tap ทั้งนี้แล้วแต่ชื่อของแต่ละแบรนด์ที่กำลังทยอยอัพให้ใช้ และฟีเจอร์นี้โกงยังไง point หลักเลยคือช่วยเพิ่มความเร็วในการตอบสนองที่แม่นยำระหว่างการสลับจากปุ่มหนึ่งไปอีกปุ่มหนึ่งที่ไม่ต้องรอจังหวะยกนิ้วออกจากปุ่มเดิม ถ้ายกตัวอย่างให้เห็นก็คือโดยปกติเวลาเล่นเกม FPS ที่ต้องโยกซ้ายขวาด้วยปุ่ม AD ถ้าเรากดปุ่ม AD พร้อมกันจะส่งผลให้คำสั่งทับกันและตัวละครของเราก็จะหยุดนิ่ง แต่หากมีฟีเจอร์นี้เข้ามาใช้ในการเล่นเกม ตัวละครจะไม่หยุดนิ่งแม้เราจะกด AD พร้อมกัน เพราะจะรับคำสั่งจากแรงกดสุดท้ายที่เรากดลงไป ทำให้สามารถใช้เทคนิค Counter Strafe และ Jiggle Peek หรือนิยมเรียกในไทยว่า Snap ได้เต็มประสิทธิภาพชะโงกตัวหลบได้รัวๆกลโกงที่เหนือกว่าคู่ต่อสู้คือเราจะเล็งฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายขึ้น นิ่งขึ้น และตัวผู้เล่นเองก็ไม่ได้หยุดเป็นเป้านิ่งอีกด้วย มาถึง part เรื่องดีไซน์ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย เพราะเหมือนทำมาเจาะจงเพื่อกลุ่มเกมเมอร์โดยเฉพาะ เริ่มแรกรุ่นธรรมดาจะมีแค่สีม่วงเท่านั้น แต่รุ่น Pro จะมีคอนเซปต์ธีม Element เข้ามาเพิ่มโดยได้รับ inspiration มาจากธาตุทั้ง 4 ดิน น้ำ ลม ไฟ โดยรุ่น Pro จะมี 2 แบบคือสีม่วงเหมือนรุ่นธรรมดาและ Element 4 สีรวมเป็นทั้งหมด 5 สี ถ้าชอบดีไซน์ body เดิมๆ แบบ clean ๆที่อัปเกรดสเปคใหม่ยกชุดก็คงจะต้องสีม่วงตัวนี้เท่านั้น เพราะแต่งเพิ่มได้ง่ายเข้ากับ mood ทุกโต๊ะคอม แต่สีม่วงบริเวณ light box และ side panel จะไม่มีลวดลายและ texture เหมือนรุ่น Element ที่ทาง Melgeek ได้ออกแบบสีและลวดลายเพื่อให้เข้ากับธีมไม่ว่าจะเป็น Fire สีแดงเหมือนเปลวไฟสุดร้อนแรง Earth สีน้ำตาลลวดลายสามเหลี่ยมเหมือนภูเขา Water สีน้ำเงินที่เหมือนสายน้ำแสนสงบ และแอร์สีขาวกับลวดลายคล้ายก้อนเมฆเบาสบายสมชื่อ แน่นอนแถบด้านข้างอลูมิเนียมก็เป็นลายเดียวกันกับ light box เลย สามารถถอดออกได้ด้วย และถ้าจะให้เดาว่านี่น่าจะเป็นจุดที่ทำให้ทุกคนชอบดีไซน์ของรุ่นนี้คือแถบไฟด้านบนที่ยาวเท่ากับตัวคีย์บอร์ดอย่าง light box ซึ่งไฟนี่คือเท่เตะตาและเอาใจเกมเมอร์ล้วนๆ แถมยังสามารถเปลี่ยนไฟตัวนี้ผ่านซอฟต์แวร์ได้ง่ายๆ สามารถกดเปิดปิดและสลับโหมดไฟที่คีย์บอร์ดได้ part สุดท้ายแล้วยังมีคนรอฟังอยู่ไหมนะ มา unbox Mate กันดีกว่าว่าของแถมข้างในเขาจะให้อะไรมาบ้าง ซึ่งก็มีทั้งหมดตามนี้เลยค่ะ ส่วน keycap เป็นแบบ ABS สีสด และเป็น MCR Profile ซึ่งจากโรงงานจะมีแค่เป็น key Eng เท่านั้น แต่ถ้าใครชอบคีย์ไทย ทางร้าน Keypro มีบริการเสริมเลเซอร์คีย์ไทย โดยสามารถเลือกฟอนต์และตำแหน่งของตัวอักษรได้ ทั้งแบบอยู่ด้านบนและอยู่ด้านข้าง สะดวกและง่ายแถมมินิมอลสุดๆ โอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วกับคลิป Mate Pro Series เพื่อนๆชอบสีไหนหรือมีคำถามฝากถามสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลย หากใครอยากมาดูสินค้าจริงและอยากทดลองกด Keypro เปิดหน้าร้านทุกวัน มีที่จอดรถและสามารถ walk in เข้ามาได้เลย หรือว่าโทรนัดล่วงหน้าได้ ร้านจะอยู่ฝั่งธนใกล้ช่างชุยเซ็นทรัลปิ่นเกล้าและ MRT สิรินธรคลิปหน้าจะมารีวิวคีย์บอร์ดรุ่นไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ